พีเตอร์ โอเคมานี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะพาพีเตอร์ไป
ตัดผม
ตัดผมครั้งแรกนะครับของพีเตอร์ใช่ไหม
โอเค ใช่
ใช่ไหมครับ ตัดผมครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย ตั้งแต่โตมายังไม่ได้ตัดผมเลยใช่ไหม ผมยาวมากแล้วใช่ไหมครับ ต้องไปตัดผมหล่อนะวันนี้นะ พร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อม
ตัดช่วงอะไรดี
อยากได้ทรงอะไรเอ่ยพี่เตอร์อยากได้ทรงอะไรครับ
ทรงผม
อยากได้ทรงผม หนูจะเอาทรงไหนครับลูก หนูจะเอาทรงไหน แม่นิวคาดเข็มขัดหน่อยครับ
อะไรก็ไม่รู้
ทรงอะไรก็ไม่รู้หรอครับ พี่เตอร์คิดว่าพี่เตอร์ชอบทรงไหนครับ ชอบ ทรงวินเทจหรือว่าชอบทรง ทรงโมฮอคธรรมดาหรือว่าเปิดข้างจะเอาทรงอะไรดี
เปิดข้าง
จะเอามัดจุก
โอ้เปิดข้างเลยเหรอ
เปิดข้างเหรอมัดจุกด้วยเปล่า
โอเคเอาเปิดข้างอย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ
เปิดจะเปิดข้าง
ใช่
เตอร์จะเปิดข้างเหรอ
เปิดข้าง
ผมเปิดข้างด้วย
โอเค เตอร์สั่งเลยนะว่าเตอร์จะเอาทรงเปิดข้างนะ
พีเตอร์บอกว่าเอาทรงเปิดข้างใช่ไหม ชอบทรงเปิดข้างใช่ไหมครับ โอเค เลือกไว้แล้วใช่ไหมแล้วจุกล่ะจง ปล่อยจุกไหมลูกปล่อยจุกไหม ไม่ปล่อยเหรอ ไม่ปล่อยจุกไว้มัดเหรอ เอาไว้มัดไหมหรือว่าปล่อยตัดออกเลย
ไปต่อออกเลย
ตัดออกเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตัดผมนะครับ
ชอบมาหล่อ
ครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตัดผมนะ
มาหล่อๆ
โอเค
ตัดผมให้หล่อๆเลยนะลูกเนาะโอเคจะได้สบายหัวเนาะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตัดผมนะครับ
มันของอะไรนะคะ ลงไปหาของก่อน
โอเคตอนนี้เราก็ถึงร้านตัดผมแล้วนะครับถึงร้านตัดผมแล้วไปใกล้ๆบ้านเอง โอเคเดี๋ยวรับพีเตอร์ก่อน มาครับ พีเตอร์ครับมาครับ ถึงแล้วครับ
ที่เราผมได้
ถึงที่ร้านตัดผมแล้วครับ
ตัดผมเร็ว เราจะตัดผมสั้นเลยเตอร์บอกหน่อยเตอร์จะมาลาผมอะไรลาผมหยิกแล้ว เตอร์จะมีผมสวยๆเป็นของเตอร์ใช่ไหมครับ
ล้มอ่ะ ถึงร้านตัดผมครับ
ถึงว่าเราผม
เตอร์ จะตัดผมแล้วเตอร์จะลาผมหยองแล้ว
ยังไม่ได้ตัดเลยครับตอนนี้
เตอร์จะเอาทรงอะไร
ยังอยู่ที่ร้านตัดผมอยู่ครับ
มาตัดผมให้เนี่ย
ร้านตัดผมที่บ้านแม่นิวครับ
ฮะ ก็เคยตัดดิ ตัดให้นั่นไปด้วยดิมันยาวโพด
จะกับมา
ครับ
เจ้าไปตัดผมทรงเหรอเจ้าพาจะเอาทรง
ตรงไหนลูก
ตัดเอาเอาตัว
ตัดตรงไหนเปิดข้างใช่ไหม
เอาไว้เปิดขาเขาเลยเอาไว้มันนี่
ไป
เตอร์มาลุกขึ้นมา
ไปเอาตรงไหนครับ
ขึ้นมาตรงไหน
เอานี้ใช่ไหม
โอ้โห
ครับ ดูไหมดูการ์ตูนไหมเดี๋ยวป้าเปิดการ์ตูนให้ดูเนาะ หนูอยากดูอะไร
เอ๊ะไปไป
ซุปเปอร์ด็อกเนาะ
ตัดออกเลยนะเด็กข้างหน้าได้ เอาออกเอาเหลือไป
ในที่ผู้ติดตาม
ที่ที่เขายอมคุณคนรับผมยอม ได้ไปละลูกที่เขามีตัวที่ตัวนึง ยอมไม่ยอมไปใส่ไม่ยอมเลย กูก็ยอมเนี่ย อยากตัดให้หรอ
ฮ่าฮ่าเป็นคนหล่อแล้วลูกชายป้า ได้ครับ
ไปมาไปเจ้า
ครับ
ไม่กลัวหรอก เลิกกี่
ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา
ไม่ได้มาคอมพิวเตอร์อยู่
ดูการ์ตูนเหรอโอเคดูการ์ตูนกันนั่งดิ
ไม่ได้ตัดเตอร์
เก่งที่สุดเลยไม่หล่อเลยเหมือนเนตันเลยพอตัดข้าวเหมือนเนตันเลย
วันนี้ได้บ้าง
นี่แหละคนจะหล่อแต่ตรงไหนก็หล่อ
ในตามหาติเตอร์นะ
พี่เนตันพี่เนตันตกใจในแต่งติเตอร์ตอนเย็นตกใจแน่ๆไอ้ติเตอร์ผมแล้วใช่ต้องแอบนะต้องแอบแล้วก็เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราแอบตอนที่เนตันพี่เนตันเราไปรับพี่เนตันพี่เนตันเราแอบแล้วเราก็เอ๊ะอะไรวะเนตันติเตอร์ผมมาแล้วหล่อมากอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์พี่แล้วก็จะไปกินอะไรดีตอนเย็นอยากกินอะไรไหม
อยากกินครับ
จะไปกินอะไรไหมตอนเย็น
หมูกระทะ หมูกระทะ
หมูกระทะหรือ KFC ดิ
หมูกระทะ
กินหมูกระทะเหรอไปที่ KFC ครับ กินหมูกระทะหรือ KFC
ตัดผมหล่อๆไปฝากพี่นายตั้นนายตี้บอก
ครับ
โอ้ยจะเอ๋เลยไปที่ตกใจเลย
ว่าที่เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ใช่หล่อสุดเลยเนี่ยนั่งดีลูก
สวัสดีครับ
นั่งขึ้น
จะเห็นแล้วจะวางหัวแล้วไม่ตัด
คือมา
เออไม่ตัดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ตัดด้วยไม่ตัดไม่ตัดเลยใช่ไหม
อะไรกัน โอเคครับ
ไปตามมาลาก็จะสติกับลูกมันกันไปเนี่ยบ่มีมาอยู่ที่โคราชอยู่บ่มีมาเดี๋ยวจากนี้มาได้จะตีในการสติกันเนี่ยมาลูกมันกันไปเนี่ยจะเมื่อ
แล้วมา
สวัสดีครับ
เก่งเก่งนี่ใครเก่งเท่าพีเตอร์แล้วเก่งที่สุดเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ออกไม่สอบ ใครๆก็ไม่รักผมนะพัดลมอย่าใส่หน้าเลย
อะไร
เสียง เสียงแบบ
อย่าจะดูนะ
นั่งนั่งก่อน โอเคนั่งนั่ง
หลับตาหลับตา
นั่งดีนั่งดี
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเสร็จแล้วนั่งดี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 
เก่งมาก
จะกระจีกระจีกระตั้ง อันนี้อันนี้
โอเคเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้ากั้นมา
สิกันไหนอยู่ ขนาดสิกันไหนอยู่
จะเป็นกันไหน
นี่ก็สบายกว่าเหรอ
กินอะไรครับ กล่องใหญ่เลยเหรอไม่เอากล่องเล็กเหรอ ตอนไหน โอเค อ่า ฮะ เอาอยู่ไหม เอา สีเขียวด้วยโอเค
เอามาข้างนี้
โอเคไปฝากน้องเซริน เย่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 
ไม่ได้ใจนุ่ม
พี่เตยนะมาเอาไป
มาได้แล้วปุ๊บ
โอเค ตัดผมออกกัน สบายตัวไหมสบายตัวแล้วเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ นะครับ
จานหนูไม่
เดี๋ยวกลับไปตัดผมกลับไปอาบน้ำ
มาข้างไหน
อันนี้เอ้าอันนี้สี
สี
อะไรครับ
แดง
สีอะไรเนี่ย
ยำบัก
สีอะไร
มีแต่คนเอาผู้หญิงเนาะ
แดง
สีอะไร สีส้มเก่งมาก โอ้โหอันนี้สี
สีส้ม
อะไร สีอะไร
สีดำ
สี
เย้บ้าน
เขียวมันเขียวสีเขียว
สีเขียว
สีเขียว หนูจะกินกล่องไหน
ของนี่
จะกินกล่องนี้เหรอ
แต่ว่ากินของนี่
ไหน
ไม่ใช่ของป๊าป๊า
ไม่ใช่ของป๊าป๊าของใครอ่ะ
ไม่ของป๊าป๊า
อ๋อของป๊าป๊ากินน้ำอัดลม แต่อันนี้มันไม่ค่อยดีนะอันนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันน้ำตาลมันเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่ป๊าป๊าขอกินนิดนึงนะโอเคไหมครับ
ว่าเย็นไหม ว่าเย็นไหม ว่าเย็นไหม
เย็นมาก
ว่า เย็น
พี่เต๋อจะกินอันไหน อันนี้โอเค
ว่าขยะทำไมยังมันจะสุก
เขย่าว่าให้มันละลาย โอเค เป็นไง ชน จู มันซ่า ชนทีนึงโอ้เย่ฉลองตัดผมเสร็จแล้ว
หอมไหม หอมไหม
หอม รู้สึกเป็นไงบ้างครับตัดผมแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกดีไหม รู้สึกเป็นไง
เปรี้ยว
เงาไม่ใช่หมายถึงตัดผมแล้วอ่ะรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกดีไหม รู้สึกดีเลยอ่ะฮะ สัมภาษณ์นะ ป๊าขอสัมภาษณ์หนูนะโอเคเนาะ ทรงนี้เป็นไงชอบไหมหรือว่า
บ้านเราผมไหม
ฮะ
ครับครับบ้านเราผม
นี่ไงป๊าป๊าตัดนะ ป๊าป๊าก็ตัดเหมือนกันตัดผมสั้น
ไม่ตัดผมเหมือนกัน
ใช่แม่นิวก็ตัดผมเหมือนกันแม่นิวสับผม
อะไรอะไร
ร้านตัดผมครับ นั่ง เป็นไงสนุกไหมมากับป๊าป๊า
ว่าอะไรอะ
น้ำอุ้ยน้ำโค้กหล่นใส่
ใคร
เดินใส่ขาป๊าป๊าเดี๋ยวเราก็จะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปอาบน้ำนะอาบน้ำป๊าป๊าก็จะล้างขวดให้หนูแล้วป๊าป๊าก็จะพาหนูพากับพาพี่นิวไปธุระในตัวอำเภอ จะง่วงนอนไหม
ไม่
ไม่ง่วงหรอกใช่ไหม ง่วงก็
ไม่แล้วอ่ะ
อิ่มแล้วโอเคครับ ใส่ขยะไปนู่นครับทิ้งขยะเลยอิ่มแล้วทิ้งขยะเลยครับ ทิ้งขยะเลย โอ้ เย้
ป้าไม่กินแล้ว
โอเค
ไม่กินแล้ว
ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัดผมเรียบร้อยเนาะหล่อมาก นม2กล่องแล้วก็โค้กขวดนึงครับ โอเควันนี้เราก็ตัดผมเสร็จแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เอาจากตรงนี้
โอเค